มาดูห้วยอีตือครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีน้ำท่วม ที่ห้วยอีตือ ได้มีการทำทำนบทำกระสอบทรายกั้นบริเวณนี้ ปีหกห้าเป็นยังไงบ้างครับห้วยอีตือ ห้วยอีตือครับห้วยอีตือ นี่ครับมีบิ๊กแบ๊กกระสอบทรายขนาดยักษ์ ขนาดใหญ่ครับ ปีนี้น้ำพองยังไม่เอ่อท่วมทะลักเข้ามาฝั่งนี้ครับ ชาวบ้านก็ได้ปลูกข้าว นี่ครับห้วยอีตือ ตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ ดูฟากโน้นสิครับดูฟากโน้น นี่ครับ เอาลองข้ามสะพานไปฝั่งนู้นดูบ้างครับ มีรถมาหรือหรือเปล่า นี่ครับ สะพานฟากนี้ ฟากนี้ครับ ห้วยอีตือห้วยอีตือครับ บริเวณห้วยอีตือ คงไม่มีน้ำท่วมหรอกมั้งครับปีนี้เนาะ เป็นจังไดเนี่ยปีนี้น้ำห้วยอีตือเฮาเท่าที่เบิ่งไหมครับบ้านเฮาอยู่นี่เนาะ
ปีไก่มันก็ท่วมแล้วปีนี้ เมื่อนี้ท่านได้บอกได้ดอกเพราะว่ามันผ่านฮอดเดือนตุลาชุดเที่ยเดือนตุลาก็ท่วมเด้
อืมห้วยอีตือเฮานี่นะ
อืม จ้าเดือนตุลาพฤศจิกาเขา เขาเลี้ยงเลี้ยงนั่นก็ท่วมห้าลังเที่ยนั่น
ปีนี้เพิ่นเอา ไอ้กระสอบยักษ์มาตั้งไว้แล้วเนาะกระสอบทรายยักษ์เนาะ
จ้าเอามาตั้งแล้ว
อืมป้าดเบิ่งทางใต้ดูพุ่น พูดไหม เนาะ